วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูครับแรงน้อยครับเป็นตัวของเกมครับได้เล่นค่อนข้างที่จะกวนช่วงล่างนะครับดูครับ เล่นเซตเกมเซตแบบดูดิ ดูดิทุกคน เล่นเซตเกมนะครับเซตเกมยังไม่พอครับมีดาวประตูที่โคตรเป็นตัวอวยของเกมอีกครับ ดูดิสมราคาตัวอวยของเกมจริงๆครับดูดิ ดูดิ เอาละครับตอนนี้อยู่ที่หน้าจับคู่แล้วโอเคครับจับติดพอดีเลยครับเราเจอกับแบงค์หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้จะเป็นคู่ต่อกรกับโค้ชที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับแล้วโอ้โห นักเตะค่อนข้างไม่ฟิตเลยนะครับต้องเอาตัวฟิตๆลงมาก่อนครับโยนครับ มาครับจังหวะนี้ดูทีมเขากันบ้างครับ โอ้โหมาในโค้ชปีกค่อนข้างสูงนะครับแผนนี้เป็นแผนที่ปีกค่อนข้างสูงนะผมมีด้วยนะครับ เป็นแผนที่ยืนสูงเลยนะสำหรับเอ่อปีกทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวเขาจะทับแป๊บนึงนะครับตัวไม่ค่อยฟิตเลยวันนี้ทุกคน ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืม เอาละครับเกมเริ่มฝั่งเขาเป็นคู่เขียนล้วนแล้วก็บุกจากซ้ายไปขวาครับตอนนี้บอลอยู่ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ โทมัสปาเต้ เบดดี้ครับ แล้ว ยาวมาครับที่คริสเตียโนโรนัลโดปาเต้ ปาเต้แทงยาวๆมาที่โรนัลโดจังหวะนี้โรนัลโดยกเข้ามาให้เลวานลูกนี้ เกือบโดนครับ โอ้โหเลวานครับติ๊กได้สูงมากครับจุดนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยนะครับโค้ชนี้ไม่มีการต่อบอลสั้นจากผู้รักษาประตูนะครับตอนนี้ลูมิดิเก้บงมาเดวิดเบคแฮมจ่ายไปโยงครับ โยงครับแทงไปให้ลูมิดิเก้แทงต่อที่กิริยันเอ็มปัปเป้ติดเซฟครับโอ้โห โอ้โหซิดนี่ครับ ตรงนี้ครับเซฟดีจริงๆครับ แล้วเขาจังหวะนี้ เล่นนวดครับเขาจังหวะนี้ที่โรนัลโด เมสซี่ แทงยาวๆมาเซนาบี้ครับจังหวะนี้ขึ้นกลับไปก่อนเควินเดอบอย เมสซี่เควินเดอบอย แล้วโอ้โห เจอสายเซตเกมมาทุกคนดูดิ แฮร์รี่แม็กไกวร์ โอ้เซตเกมยับเลยอะ ดูดิ จะมา เวลเขาขึ้นหน้ามาแล้วจังหวะนี้ที่โรนัลโดแทงยาวๆมาที่ลีโอเนลเมสซี่จังหวะนี้ยกมาก็ไม่ถึงเซนนาปี้ครับจังหวะนี้เลยไปครับนี่ยังไม่ถึงครับ <laughs> อย่าครับทุกคนมีคนโทรมาทุกคนแป๊บตึงแป๊บตึงทุกคนเป็นคนโทรมาเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอ stop เกมแป๊บตึงครับทุกคน โอเคทุกคนผมกลับมาแล้วครับจังหวะนี้เมื่อกี้มีคนโทรมานะครับทุกคน แต่ตอนนี้เรามาโฟกัสเกมกันต่อครับที่ปูอยู่คืนหลังไปก่อนครับอูวาเมกาโน ยัดยาวๆไปครับจังหวะนี้ที่ วิกเตอร์เบลิน จ่ายมาเจเลบโรโดแต่ยังได้อยู่ครับที่ไปแก้มเก็บบอลได้จ่ายไปเข้าใน ขึ้นหน้าไปโยงครับ ชิงดิ ชิง ชิง เอปเป้ไม่ได้ละครับจังหวะนี้ติดกองหลังเขาครับ จังหวะนี้เขาจะขึ้นเกมมาที่เควินเดอบอยจะรีบหรือเปล่าครับโทมัสปาเต้รีบหรือเปล่าครับดูมันจะไม่รีบครับเซตเกมกันไปเรื่อยๆสำหรับทีมเขานะ สาย position มากเลยนะทีมเขา แล้วคือหลังมาแม็กควายอีกแล้วครับโอ้โหแล้วเฮ้ยเล่นน่าเบื่อทุกคนเล่นแบบนี้น่าเบื่อนะ แบบเขาเซตเกมอยู่ในแดนตัวเองเป็นส่วนใหญ่อะทุกคนไม่ได้เซตเกมแบบ ที่แดนของผมอ่ะใช่ไหมปะ แบบเขาเซตที่แดนของเขาเป็นส่วนใหญ่อะแล้วมันค่อนข้างแบบ น่าเบื่อนะแล้วเขาเร่งน้อยกว่าผมด้วยแล้วเขากดดันผมเต็มที่นะตอนนี้ เอาแล้วครับแล้วเอ็มบัปเป้หลุดมาตอนนี้เอ็มบัปเป้ปิกไป ยังไม่ผ่านแฮร์รี่แม็กควายตอนนี้ และเขาเซตเกมผมว่าแล้วเซตเกมอีกได้ดูดิ ดูดิ ดูดิ แต่ผมตัดไม่ได้ด้วย โอเคตัดบอลได้จังหวะนี้จะขึ้นเกมไปเป็นส่วนไวๆที่ลูมินิเก้ตอกต้นมาให้จูครับเซฟอีกแล้วโอ้โห ซิดนีย์ครับสองเซฟสำคัญครับโอ้โหแรงน้อยนี่ผมบอกเลยว่า ได้ประตูเขาอวยทุกคนเลยนะทุกคนในตอนนี้ไปแก้มปาดเข้ามาให้ปฏิเวลาไม่ได้เกมบิบอยยังไงตอนนี้จะเซตเกมหรือเปล่าไม่เซตกับยกยาวๆมามีปูโยเอ้าแล้วปูโยไม่เอาบอลครับตอนนี้แล้วก็แทงมาให้ที่เลวานดอฟสกี้เจอปีเตอร์เบลินปั๊มครับตอนนี้สัปดาห์จะขึ้นเกมไวๆครับตอนนี้ เจราร์ด วีรา เดวิดไปแก้มใจยันหน้ามาและชิงกับเอเปเป้แล้วชิงอีกครั้งให้ยวนครับแล้วจ่อจ่อลูกนี้โอ้โหยังกินซิตี้ไม่ได้ดูดิ โอ้โห อวยแค่ไหนอะทุกคน โอ้เหนียวเกิน เหนียวมากเลยทุกคน โอ้และดูนะว่าเกมจะจะตุกกี่นาทีโอเคทดศูนย์โอ้โหสุดยอดครับทุกคน และตอนนี้เขาอือหือเหลียปฏิเวลาครับยกยาวๆไปเลยครับยังไงก็หมดเวลาครับ โอ้โห มาดูว่าเรามีโอกาสยิงกันสามครั้งทุกคนครองบอลสามสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสยิงสามครั้งเข้ากรอบทั้งสามครั้งทุกคนได้ลุ้นทุกดอก ได้ลุ้นทุกดอก แต่ซิดนี่โคตรเซฟดูดิ ดูดูดิของผมนะ ค่าพลังแค่เก้าสิบสี่ค่าพลังเก้าสิบสี่นะของเขาเก้าสิบสองอ่ะโอ้โหเซฟเซฟแบบเซฟมากอะทุกคนเซฟแบบเซฟโคตรๆอ่ะ บอกเลย เซฟแบบโอ้โหอย่างอย่างไอคอนค่าพลังหนึ่งร้อยทุกคนโอ้โหเซฟเกินครับทุกคน ตอนนี้ครับเราจะได้ลูกสวยครับชิง จุงครับจังหวะนี้โอ้โหติดแบ็คกวายอ้าวในจังหวะนี้ได้ไหมจุงครับไม่ได้แล้วติดเมนดี้เดี๋ยวเขาจะขึ้นเกมมาจังหวะนี้จะเซตหรือเปล่าโอ้ไม่เซตครับจังหวะนี้เขาจะขึ้นมาไวๆเลยครับโรเบิร์ตเดบาสกี้ ตีเซนนาบี นาบีจ่ายมาตอนนี้ไม่ได้ติดปฏิเวลาและโอ้โหวิราออกมาไม่ดีจังหวะนี้แล้วก็จะขึ้นเกมมาปลีโอนิวเมสซี่แทงไม้เลวานก็ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ หรือมันจะเปิดออกไปเองนะครับ เอ้าเตะมุมครับทุกคน อ้าว ผมนึกว่าโอ้โหผมนึกว่าไม่โดนใครนะเนี่ยนี่แบบนี้ครับ ตัดบอลได้ไหมไม่ได้ครับถูกไหมปาเต้เก็บได้ แล้วก็เซตเกมอยู่ว่าตอนนี้ที่เควินเดบอย ได้ไหมครับตอนนี้เราต้องเอาตัวไปบีบแล้วครับ แบบนี้เอปเป้ ออกข้างครับจังหวะนี้ แล้วเขาจ่ายมาที่บาวา บาวามาที่ลีโอเนลเมสซี่ลีโอเนลเมสซี่โยกมาสองจ่ายมาที่เมนดี้โจงโล่งจังหวะนี้เบาไปหน่อยครับลูกนี้ ยังไม่ผ่าน ดี เค อาร์ นะครับเออเซฟบ้าง ดี เค อาร์ เราไม่ได้ของเขาเซฟอย่างเดียวของเขาเซฟเซฟเซฟโหดมากทุกคนเลยแต่ลูกนี้แบบ ของผมยิงดีทั้งหมดเลยนะ อ๋อแต่วันนี้ต้องชิงแล้วครับมาที่ลูมิดิเกตโอ้โหติดตัวมาปาตีว่ะ แล้วยังไงครับ ของตัดบอลไปได้ครับจังหวะนี้ แล้วจ่ายเข้ากลางมาแม็กควาย มาด้านข้างโทมัสปาเต้ ปาเต้ออกมาทางซ้ายสุดไอ้เมนดี้ครับ เมนดี้แทงยาวๆมาให้คริสเตียโนโรนัลโดโอบาเมกาโนไหวกว่าตรงนี้โอ้โหแต่จ่ายโง่ไปหน่อยนะจอนี้แล้วยังไงโรนัลโดปัดกลับเข้ามาให้เมสซี่ลูกนี้โอ้โหจนปัญญาดีเกีย โอ้ทำไมไม่เซฟบ้างล่ะครับดีเกีย <laughs> โอ้ได้ดูท่าดีใจยับเลยทุกคน โอ้โห เล่นทั้งบอลเซต ทั้งหน้าประตูเหนียวทุกคนผม สู้ไม่ไหวครับทุกคน <laughs> เดินนำไปก่อนครับไม่เป็นไรครับ เราจะตีคืนไปเรื่อยๆครับตอนนี้แทงมาให้ยุงครับยุงครับพลิกผ่านไม่กวาได้ไหมไม่ได้จังหวะนี้แล้วยังไงก็จ่ายออกมาได้ทางซ้ายไอ้เมดดี้เมดดี้จังหวะนี้เจอดีบีไปแกมปั๊มแล้วครับจะมาลูมิดิเก้ลูมิดิเก้พลิกคืนหลังไปก่อนไอ้ซิวิเจราดยิงไม่ได้จังหวะนี้จังหวะที่ลูมิดิเก้ยิงจ่อๆด้วยไม่เข้าทุกคนกดหลอดแดงเลยอ่ะไม่เข้าอ่ะ โอ้ โอ้ท้อเลยว่ะทุกคนยิงจนท้ออ่ะเขาเรียกแบบนี้ยิงจนท้ออ่ะ โอ้โห บอกเลยแบบนี้อ่ะเขาเรียกว่ายิงจนท้อนะ ผมกะว่าจะมารีวิวโค้ชนะแต่ว่าไม่รีวิวแล้วครับถ้าแบบนี้ เซฟเกินนะตัวดูยิงจอจอดีไม่ได้อ่ะ โอ้ เปิดคำบรรยายแบบนี้ เซฟเกินครับเซฟเกิน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปอัดใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปรีวิวโค้ดเดี๋ยวผมจะอัดใหม่นะทุกคน คลิปนี้ก็ลงแบบนี้ไปก่อนครับทุกคนแบบเซ็งๆนะ ดูดิกองหน้าผมเพจแบบ จนเหนื่อยทุกคนกองหน้าผมเพจจนเหนื่อยอ่ะ ผมต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาโรโดลงมานะ แทนเนโปเป้ก็ได้นะ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน คือแบบ โอ้โหยิงจนเหนื่อยยิงจนท้ออ่ะทุกคนและแบบแต่ละลูกของผมคือแบบได้ลุ้นทุกลูกอ่ะทุกคน โอ้โหแล้ว ไม่เข้าอ่ะก็แบบ หงุดหงิด มันอยู่ที่เปดี้ครับจังหวะนี้แล้วเขาออกมาทางขวาให้บาวาจังหวะนี้แล้วสัญญาณดูดิ โอ้โหเกมอวยทุกอย่างเลยว่ะ เมื่อกี้สัญญาณเอ่อที่ได้เปรียบหมดไปแล้วนะผมผมก็รอให้คาร์ลอสดึงจังหวะไปนิดนึงนะครับแล้วดูดิมันยังให้ฟาวเลยอ่ะสุดยอดครับ ทั้งนายประตู ยิงไม่เข้าก็โอ้โหหลายๆอย่างครับแบบนี้ มีอะไรพูดกันมากมายครับแบบนี้ ยกยาวๆมาเลยจังหวะนี้ยังไงเราก็แพ้นะครับเกมมันขีดไว้แล้วให้แพ้นะครับ จังหวะนี้มันอยู่ที่ลูมิดิเก้จะมาเดวิดไปแกม รัวโดไม่ผ่านเกมบิดบอยจังหวะนี้เขาตัดมาได้เขาจะขึ้นเกมมา ที่เซนับบี้ เซตเกมอีกแล้วครับจังหวะนี้ แล้วยังไง โอเคครับเจราร์ดโยนครับ จะมา ที่รัวโดไม่ได้ติด กองหลังเขาครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นเกมมา ไม่ได้ครับขึ้นหลังไปก่อน เซตเกมอีกแล้วครับ โอเคครับเซตยาวๆครับจังหวะนี้ บาวาบดึงจังหวะ จะมาเซนับบี้ เซตเกมเควินเดอะบอย เซตเรื่อยๆครับจังหวะนี้ เดี๋ยวทดเวลาแค่สามนาทีครับจังหวะนี้โรโดลงมาตัดบอล ก็ไม่ทันแล้วนะจังหวะนี้ ก็ เกมนี้นะก็แปลว่าผมแพ้นะครับแพ้แบบเหมือนเกมขีดไว้อะทุกคนเดี๋ยวไปดูครับว่าใครจะได้ man of the match ดูดิ ผมครองบอลได้กว่าก็จริงนะแต่ผมมีโอกาสยิงห้าครั้งเข้ากรอบห้าครั้งอะจะดูดิซิดนีย์อะ ดูดิ โอ้โหเกมซิดนีย์ได้ man of the match อะคิดดูอะ และเมสซี่เป็นคนยิงเข้านะเมสซี่เป็นคนยิงเข้าคนที่ได้ man of the match แต่ว่ากลายเป็นว่าซิดนีย์ได้ man of the match อะทุกคนก็คิดดูเอาเองนะครับว่าเกมอวยใครนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยอยากได้คอนเทนต์ใดๆคอมเมนต์มานะครับ ก็ดูนะครับว่าเกมอวยใครนะครับเดี๋ยวผมขอไปอัด เอ่อ คลิปรีวิวโค้ดก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ ก็ จีน่าประตูอันนี้ก็ท้อเหมือนกันครับลบตามระเบียบครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.